สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต 10 อันดับไอดอล K-POP ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกทั้งชายและหญิง จากนิตยสาร Nubia ที่ล่าสุดได้เผยรายชื่อออกมาแล้ว ซึ่งอ้างอิงจากการรวบรวมข้อมูล จากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมกว่า 70 แห่งทั่วโลก รวมถึง Google Trends Google News และทางออฟไลน์ โดยใช้ตัวแทนไปตามสถานที่ต่างๆ เก็บแบบสอบถามในแต่ละประเทศ นำมาวิเคราะห์ จนได้รายชื่อไอดอล K-POP ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2021 ออกมา ซึ่งแอดก็นำมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกัน จะมีใครบ้าง มาดูไปพร้อมกันเลย เริ่มที่อันดับ 10 ชาอึนวูอัสโต การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มของเขาในปี 2564 โดยได้รับการยอมรับมากที่สุดจากเอเชียเป็นส่วนใหญ่ อันดับ 9 โรเซ่แบล็กพิงก์ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าวง K-pop หญิงล้วนณจุดนี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่คนรักดนตรีฮิปฮอปทั่วโลก ด้วยชื่อและใบหน้าที่ยากจะลืมเลือน และแน่นอน โรเซ่คือหนึ่งในกลุ่ม BLACKPINK วงเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังที่สุด อันดับ 8 แบ็คฮยอน EXO การวิจัยแสดงให้เห็นว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขามีแฟนๆจำนวนมากจากเอเชียไปยังยุโรป และถึงแม้นเขายังไม่ได้ครอบคลุมทุกทวีป แต่แน่นอนว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในดารา K-pop ที่มีชื่อเสียง และมีคนรักจำนวนมาก อันดับ 7 เจนนี่ BLACKPINK การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเธอมีชื่อเสียงทางโซเชียล และเป็นที่รักของแฟนๆ K-pop ทั่วโลก โดยที่คนส่วนใหญ่ชื่นชมทักษะการแรปของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอคือหนึ่งในไอดอล K-pop ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกในปี 2021 อันดับ 6 J-Hope BTS การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเขามีแฟนๆ มากมายบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับการยกย่องจากหลายๆ คน ว่าเป็นนักเต้นหลักของวงดนตรีที่โด่งดังที่สุดในโลกและออฟไลน์ ฐานแฟนคลับของเขาส่วนใหญ่ครอบคลุมเอเชียยุโรป อเมริกาใต้ และอเมริกาเหนือ อันดับ 5 จีซู BLACKPINK การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเธอได้รับอิทธิพลและความรักมากมายจากฐานแฟนๆ ที่ทุ่มเทให้กับโลกด้วยความสำเร็จของเธอ ในด้านดนตรีและภาพยนตร์ เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า เธอคืออีกหนึ่งไอดอลหญิง K-pop ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลก อันดับ 4 จีมิน BTS การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในศิลปินที่โด่งดังที่สุดใน K-pop และเขาก็ยังคงเป็นอยู่ แฟนๆรักในทักษะการเต้นและการร้องของเขา เขาเป็นที่รักของแฟนๆ และแน่นอน เขาคืออีกหนึ่งไอดอลชายที่โด่งดังที่สุดในโลกปีนี้ด้วย อันดับ 3 ลิซ่า BLACKPINK การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเธอมีใบหน้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่ม ซึ่งมีฐานแฟนคลับจำนวนมากทั่วโลก โดยฐานแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในเอเชีย ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย เราสามารถยืนยันได้เลยว่า ลิซ่าเป็นไอดอลหญิง K-pop ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกในปี 2564 อีกทั้งความนิยมของเธอก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว อันดับ 2 จองกุก BTS การวิจัยแสดงให้เห็นว่าฐานแฟนคลับของเขาเติบโตขึ้นอย่างมากมาหลายปีแล้ว และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นไอดอล K-pop ที่โด่งดังที่สุดทั่วโลกอย่างเป็นทางการ เมื่อพิจารณาถึงความรักและความเอาใจใส่ทั้งหมดที่เขายังคงได้รับ อันดับ 1 V BTS เขาเป็นใบหน้าและชื่อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในกลุ่มของเขาในขณะนี้ เขามีฐานแฟนๆ ที่ทุ่มเทที่สุดในประวัติศาสตร์ของ K-pop เขาเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยม และเป็นศิลปินเพลงที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งเชี่ยวชาญในสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นการแสดง ร้องเพลง หรือแม้แต่การแสดงบนเวที ฐานแฟนคลับของเขามีขนาดใหญ่มาก จนเราสามารถยืนยันได้ในปี 2564 และนี่ค่ะก็เป็นท็อป 10 ไอดอล K-pop ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกทั้งชายและหญิง จากนิตยสาร Nubia แอดก็ขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกๆคนเลย ส่วนเพื่อนๆได้ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ